สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรากำลังจะไปที่เมกะบางนากันนะคะ ก็จะเอาโทรศัพท์ของเพื่อนเขาไปซ่อมที่ศูนย์ไอแคร์นะคะ เราก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมาเนาะเพราะว่าเรากำลังจะไปคาเฟ่กันต่อนะคะ ตอนนี้คือเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็ขึ้นรถนะคะ จากหน้าเมกะบางนานะคะ ไปลงที่เซ็นทรัลบางนานะคะ ทุกคนแล้วเราก็จะต่อรถนะคะ นั่งแท็กซี่เนาะไปลงที่หน้าคาเฟ่เลยนะคะ ตอนนี้คือแบบฝนยังตกไม่หยุดนะคะ ทุกคนหลังจากออกมาจากที่เมกะนะคะ ฝนก็ตกอยู่เรื่อยๆเลย ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ได้นั่งรถแท็กซี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้เขาไปส่งนะคะที่หน้าคาเฟ่เลยเนาะวันนี้นะคะ ทุกคนเราไปกันวันอาทิตย์นะคะ ทุกคนแล้วก็รถเยอะมากนะคะ คนเขาออกมาแบบใช้ชีวิตข้างนอกกันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาประมาณหกโมงเกือบทุ่มนะคะ ทุกคนทำให้แบบรถยิ่งติดเข้าไปอีกนะคะ ทุกคนแล้วฝนตกก็โหแบบบอกเลยนะคะว่ารถติดสุดยอดมากนะคะ ตรงนี้คือแบบอุดมสุขนะคะ ตอนนี้ก็คือถึงคาเฟ่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนร้านแบบน่ารักมาก มีทั้งหมด สาม ชั้นนะคะ ทุกคนข้างล่างก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ มุมถ่ายรูปก็มีหลายมุมมากเลยนะคะ ทุกคนเขาแบบแนะนำเลยนะคะ ให้ไปเลยคือรู้สึกว่าบรรยากาศดีมากเลย แล้วก็มุมถ่ายรูปเยอะนะคะ มีมาการองมีน้ำขาย แล้วก็มีอย่างอื่นอีกมากมายเลยนะคะ ทุกคนแนะนำให้ไปที่นี่เลยนะคะร้านนะคะ ทุกคนเขาจะอยู่ตรงหน้าโครงการของ The Master at บี ที เอส อุดมสุขนะคะ ทุกคนก็คือจะอยู่แถวแถวตรงเอ่อตลาดอุดมสุขวอล์กนะคะ ก็แนะนำนะคะทุกคนให้ไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือเรากำลังจะเดินขึ้นไปที่ชั้นสองนะคะ นี่นะคะ ทุกคนบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลยต่อไปนะคะ ทุกคนเราจะไปที่ชั้นสามกันนะคะ จะบอกว่าชั้นสามนะคะ ทุกคนถ้ามาตอนมีแสงนี่คือแบบเราว่าสวยมากเลยอะดูดิ คือแต่เรามาก็คือแบบมันมืดหมดแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยก็คือยังได้รูปอยู่นะคะ แล้วก็ชั้นสามก็คือน่ารักมากแนะนำนะทุกคนใครมาคือควรขึ้นชั้นสามนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปที่ได้จากคาเฟ่นี้ให้ดูนะคะ บอกเลยว่ามันน่ารักมากทุกคนควรมามากๆ
บี ที เอส อุดมสุขไปไหมคะ
ไปไปครับ
วันที่วุ่นวาย
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
ขอสัมภาษณ์ค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะ
โอ้โฮ ลูกรักพระเจ้าไปไหนก็ดีไปหมด ฝนไม่ตกเลยค่ะ
ฝนตกรัวมากคือแบบสุดยอดถือว่าเป็นวันที่น่าจดจำ
น่าจะ
สนุกไหมสนุกไหมสนุกไหม
สนุก สนุก แล้วก็พรุ่งนี้ก็ไม่สบาย
กลับบ้านไปสองขีด
<chuckles> เป็นแล้วเป็นอีก
เพิ่งหายโควิดเพิ่งหายโควิด
ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนพอถึงปุ๊บเนี่ยก็รีบมาอัดเลยนะคะ ก็จะมาพูดสรุปแล้วก็ปิดคลิปกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีไปที่เมกะบางนานะคะ ทุกคนพาเพื่อนไปซ่อมโทรศัพท์เสร็จปุ๊บก็พอออกมาปุ๊บนะคะ ก็ฝนตกเลยนะคะ เราก็เลยต้องนั่งรถนะคะ ไปต่อที่ cafe hoo นะคะ ทุกคนเพราะว่าตอนนั้นเป็นเวลาแบบหกโมงกว่าๆแล้วอะไรเงี้ยก็คือแทบจะไม่มีคาเฟ่ไหนเปิดแล้ว เราเจอที่นี่นะคะแล้วก็เลยรีบไปเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ ทุกคนร้านปิดตอนทุ่มครึ่งนะคะ คือแบบดีมากๆเลย แล้วก็ร้านมีทั้งหมด สาม ชั้นนะคะ คือแบบแสงสวยมากทุกคนแนะนำเลยนะคะ ให้ไปเลย คาเฟ่นี้เนี่ยจะอยู่ตรงเอ่อโครงการ The Master at บี ที เอส อุดมสุขนะคะ ทุกคนในแถวกับอุดมสุขวอล์กนะคะ แนะนำเลยนะคะ ทุกคนร้านน่ารักมากนะคะ ก็ตามนี้นะคะ ทุกคนถ้าแบบคลิปนี้ไม่ค่อยรู้เรื่องก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่ามันแบบเป็นวันที่วุ่นวายมากเลยนะคะ วันนี้เนาะก็ไปแล้วนะคะ ทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะ